สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับ ครู Thitima Kanachan ครูกุ้งค่ะ ใน วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
หลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ไปครบแล้วนั้น วันนี้เราจะมาฝึกปฏิบัติงานกันค่ะ งานแรกก็คือ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ตอน ฝึกปฏิบัติจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 บอกชื่องานและประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองได้ 2. ฝึกปฏิบัติการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนตามกระบวนการได้ 3. ทำงานด้วยความกระตือรือร้น สะอาด และรอบคอบค่ะ เรามาทบทวนขั้นตอนการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ รวบรวมอุปกรณ์การเรียนที่กระจัดกระจาย มาเก็บไว้ในบริเวณเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 แยกประเภทเครื่องเขียน และสมุดหนังสือออกจากกันนะคะ 3. เก็บเครื่องเขียนในกล่องใส่เครื่องเขียน เก็บสมุดหนังสือไว้ในกระเป๋านักเรียน หรือจะจัดวางไว้บนโต๊ะเครื่องเขียนก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปฝึกปฏิบัติงานกันนั้น คุณครูก็มีคลิปวิดีโอ ในเรื่อง การจัดอุปกรณ์การเรียนมาให้นักเรียนชมกันนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และเห็นประโยชน์ของการทำงาน ไปชมกันเลยค่ะ
การจัดโต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะเขียนหนังสือเป็นบริเวณที่ใช้สำหรับเขียนการบ้าน รายงาน หรือวาดภาพ และใช้วางสมุด หนังสือ อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ควรจัดวางให้มีพื้นที่เพียงพอต่อการใช้งาน และเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถหยิบและของบนโต๊ะได้สะดวก การจัดโต๊ะเขียนหนังสือมีกระบวนการดังนี้นะครับ 1. วางแผนการทำงาน 1. กำหนดเป้าหมายในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือเป็นระเบียบ เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือมีพื้นที่เพียงพอสำหรับใช้งาน เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบและเก็บสิ่งของบนโต๊ะเขียนหนังสือ 2. กำหนดวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือโดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. แยกประเภทของสิ่งของที่ต้องการจัดเก็บ 2. หนังสือวางเรียงตามลำดับสูงไปต่ำ หันสันหนังสือออกด้านนอก โดยมีที่คั่นหนังสือคั่นไว้ไม่ให้ล้ม 3. สมุดวางซ้อนกัน 4. ดินสอ ปากกา ไม้บรรทัด วางรวมในภาชนะที่หยิบใช้ได้สะดวกและมั่นคงไม่ล้มง่าย 2. ปฏิบัติงานตามแผน จัดโต๊ะเขียนหนังสือตามที่วางแผนไว้ 3. ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูผลงานว่าเสร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น การจัดกระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียนเป็นของใช้สำหรับใส่อุปกรณ์การเรียน เช่น สมุด หนังสือ ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด ซึ่งนักเรียนต้องนำไปโรงเรียน และนำกลับมาบ้านทุกวัน ถ้าจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียน และแยกประเภทจัดเก็บให้ดี กระเป๋าจะไม่หนักมาก หยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้สะดวก และอุปกรณ์การเรียนไม่สูญหายนะครับ การจัดกระเป๋านักเรียนควรมีกระบวนการทำงานดังนี้ 1. วางแผนการทำงาน 1. กำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน เพื่อให้กระเป๋านักเรียนไม่หนักมากเกินไป เพื่อให้มีสมุดหนังสือและอุปกรณ์การเรียนครบตามตารางเรียนในแต่ละวัน เพื่อให้หยิบใช้และเก็บได้ง่าย เพื่อป้องกันการสูญหาย 2. กำหนดวิธีการจัดเก็บกระเป๋านักเรียนโดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดูตารางเรียนประจำวัน 2. เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียน 3. แยกประเภทหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียน 4. จัดเก็บหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋าอย่างละช่อง 2. ปฏิบัติงานตามแผน จัดกระเป๋านักเรียนตามแผนที่วางไว้ 3. ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูผลงานว่าเสร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ
ถึงเวลาที่นักเรียนจะไปฝึกปฏิบัติกันแล้วค่ะ งานที่ 1 ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติการจัดอุปกรณ์การเรียนของตนเอง แล้วถ่ายภาพผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว 1 ภาพนะคะ นักเรียนจะจัดที่โต๊ะหรือชั้นหนังสือก็ได้ค่ะ เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เมื่อจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ถ่ายภาพ พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ในภาพนะคะ แล้วส่งมาที่อัลบั้มไลน์กลุ่มนะคะ วิชาการงานอาชีพ คุณครูจะให้คะแนนการปฏิบัติงานทั้งหมด 5 คะแนนค่ะ งานที่ 2 เราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหนังสือการงานอาชีพนะคะ หน้า 18 ค่ะ คำสั่ง นักเรียนสรุปความรู้เรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ลงในแผนภาพความคิด ให้นักเรียนยกตัวอย่างกิจกรรม การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองมา 3 งานนะคะ พร้อมทั้งบอกประโยชน์ที่จะได้รับด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก ลงในวงกลม หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนเลือกคำตอบ 1 คำตอบนะคะ เพื่อเป็นการสรุปความรู้เรื่องนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้รับคะแนน 5 คะแนนค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้บนหัวกระดาษด้วยนะคะ แล้วส่งมาที่รายกลุ่มอัลบั้มวิชาการงานอาชีพค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนกับการฝึกปฏิบัติงานในวันนี้ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะทำงานด้วยความสะอาดเรียบร้อย คุณครูจะรอดูผลงานและให้คะแนนนักเรียนนะคะ ฝากให้นักเรียนทบทวนบทเรียนกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน